วัดบ้านรังแร้งนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องนายออนทัวร์ไทยแลนด์นะครับวันนี้ผมมารีวิวหมู่บ้านนะครับ วัดรังแร้งนะครับโอ้ ตรงนั้นมีนกแร้งนะครับ รังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโอ้วัดเป็นงามตัวละ โอ้ ร่มรื่นนะครับ บ้านรังแร้ง คลาสสิกคลาสสิกครับ <coughs> นานๆเทียนะครับผมจะได้แวะนะครับ เลี้ยวซ้ายโอ้โค้งนี้อันตรายด้วยนะ โค้งนี้ น้ำขาด สร้างว่า หมู่บ้านมัน ง่ายหรือเปล่าเนี่ย ก็บ่น่าจะใหญ่ปานใดนะ บ่น่าจะใหญ่ปานใดนะครับ บ้านรังแร้ง อันนั้นน่ะเป็นบ้านหยังนอนะครับเดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนนะครับ บ้านโนนกองนะครับตำบลโพธิ์ชัย ทางไปวัดกันนะ ตำบลโพธิ์ชัยน่าจะเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ สิ่งใดเนี่ย บ้านหนองลุง5 กิโลนะครับ บ้านหนองลุงนี่จะอยู่เส้นทางหลวงหมายเลข226นะครับ ถนนหลักนะ อันนั้นกองหมู่ที่4หมู่บ้านมันขึ้นหน่อยใช่เนาะไม่จังได ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ไม่สุดแล้วนะ หมู่บ้านขึ้นมาหน่อยนะ อ๋อโถ ว่าแต่หมู่บ้านใหญ่ตัวนี้ โอ้ น้อยๆก็ดีกันเหรอครับมันบ่ค่อยวุ่นวายนะครับ ไปกันต่อ เออ yes มีฟังเป็นหยัง โอ้วัดป่าดง นนกองนะครับ โอเคครับ เอาจบคลิปนะครับผม มากก็กดไลค์นะครับถ้าใช่คิดว่าใช่กดแชร์นะครับผมแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมเข้ามารับชมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกคลิปด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมสิเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับอยากให้ไปถ่ายบ้านใดนะครับผม บ้านหนองคูนะครับเนี่ย น่าจะเป็นตำบลโพชัยหรือเปล่านะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวแวะถ่ายก่อน <laughs> โอ้น้องอย่างเนาะโอ้คลาสสิกเนาะบ้านนี้ บ้านหนองคูนะครับ ตำบลน่าจะเป็นตำบลโพชัยนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านหนองคู เดี๋ยวเบิ่งทางหมู่บ้านเพิ่นจักหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ ว้าโถ หมู่บ้านเพิ่นก็น่าอยู่ตัวละครับนี่ ตำบลโพชัยนะครับหมู่ที่7นะครับ บ้านหนองคูตำบลโพชัยหมู่ที่7โอ้ แตกต่างไปอีกแบบนะครับแต่ละบ้าน น่าอยู่คนละแบบนะครับ บ่ได้จอดแวะคุยกับชาวบ้านเพิ่นนะครับ ขออภัยเด้อ จอดแวะคุยกับพี่น้องนะผมก็สิแบบได้คอนเทนต์ดีนะครับ เอ้า แป๊บเดียวมาฮอดบ้านสะเดาแล้วบ่ โอ้สวัสดียายครับสวัสดีเด้อยาย โอ้สะเดา ตำบลโพธิ์ชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โอ้หมู่บ้านเพิ่นนี่ ใกล้กันเนาะ <laughs> โรงเรียนบ้านสะเดา หมู่บ้านเพิ่นนี่ก็สิใกล้กันคักแท้ โอ้ติดกันเลยแหม นี่วัดเพิ่นนะครับ บ้านสะเดา หมู่บ้านนี่นะเขาจะเอิ้นร่วมกันนะครับบ้านสะเดาหนองคูอิหยังนี่ล่ะมั้ง ว่าบ้านมันติดกันนะครับห่างกันบ่กี่ร้อยเมตรเอง อิหยัง อ๋อร้านค้าโอ้ร้านค้าประชารัฐร้านค้าประชาชนนะครับ อ๋อโอเคครับ จบคลิปบ้านหนองคูแล้วก็บ้านสะเดานะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะครับรวมกันไปเลยดีกว่า <laughs> มันอยู่ใกล้กันนะครับ มากับกดไลค์ใช่แต่กดแชร์นะครับผม แต่อยากดูแลก็ให้กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ชาวจังหวัดศรีสะเกษก็เข้ามาเบิ่งแล้วคอมเมนต์ได้ในเด้อครับเด้อคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าอยากให้ผมถ่ายแบบใดนะครับ ผมสิได้เข้าไปถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ